มีนักเรียนถามว่า สบู่ธรรมชาติมีกี่อย่าง สบู่น้ำมันธรรมชาติ ใช่สบู่น้ำมัน ซี พี เอช พี ไหม และสบู่อะมิโนล่ะ ส่วนสบู่เหลวที่เป็นธรรมชาติมีบ้างไหม เดี๋ยวครูสุมาตอบให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะ ครูสุนะคะ สุพรรณวดีศิลารัตน์ ครูอยู่ในกลุ่มปิด เฟซบุ๊ก เรียนทำสบู่สไตล์สุพรรณวดี วันนี้ครูจะมาคุยเรื่องสบู่น้ำมันธรรมชาติกัน ว่ามีกี่ประเภท มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราตามไปฟังกันเลยค่ะ อันนี้นะคะ คือสบู่น้ำมันธรรมชาติที่ทำจากปฏิกิริยาสปอนนิฟิเคชัน หมายความว่าอย่างไร คือสบู่ก้อนนี้เกิดจากน้ำมันธรรมชาติต่างๆ ที่เราใช้ เช่น น้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะกอก น้ำมันรำข้าว และพวก butter ต่างๆ เช่น shea butter cocoa butter แล้วเรานำมาทำสบู่โดยใช้ปฏิกิริยาสปอนนิฟิเคชันจากด่าง ด่างที่เราใช้ทำสบู่ก้อนคือโซดาไฟ รายละเอียดคือเทคนิคในหนังสือเล่มนี้ อันนี้คือการทำสบู่ก้อนธรรมชาติจากน้ำมันต่างๆ ผลที่ได้นะคะ สบู่เราจะมีฤทธิ์เป็นด่าง ด่างจากโซดาไฟนั่นเอง แต่โซดาไฟนะคะในปฏิกิริยานี้เราใช้จนหมดแล้วค่ะ จะไม่เหลือ และเราตั้งค่าให้น้ำมันเหลือ เพื่อไม่ให้มีด่างเหลือทำให้เกิดการระคายเคือง แต่สบู่ยังมีฤทธิ์เป็นด่างอยู่ สบู่ที่มีฤทธิ์เป็นด่างเนี่ย หนึ่ง ทำความสะอาดได้ดี ชำระล้างคราบไขมันได้ดี ฟองเยอะ แต่หลังใช้แล้ว ผิวเราอาจจะระคายเคืองบ้าง หรือแห้งบ้าง เพราะจากฤทธิ์ของด่าง ส่วนสบู่เหลวธรรมชาตินั้น เราจะใช้โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์นะคะ เราจะได้สบู่ที่เป็นน้ำ การทำสบู่เหลวนั้น เราใช้น้ำมันธรรมชาติเช่นกัน เพียงแต่เราเปลี่ยนด่างที่ใช้ เราจะไม่ใช้โซดาไฟ เราจะใช้ด่างคลี หรือโพแทสเซียมไฮดรอกไซด์ สบู่ที่ได้จะเป็นของเหลวนะคะ ไม่เป็นของแข็ง โพแทสเซียมไฮดรอกไซด์เนี่ย เราจะไม่ได้สบู่ที่แข็งนะคะ อาจจะได้เป็นเนื้อเจลบ้างอะไรบ้าง แต่ไม่เป็นก้อนแข็ง อันนี้ก็ถือว่าเป็นสบู่น้ำมันธรรมชาติอีกชนิดหนึ่งที่เป็นของเหลว แต่มีฤทธิ์เป็นด่างเช่นกันค่ะ ส่วนสบู่ที่ทำจากน้ำมันธรรมชาติอีกชนิดหนึ่ง หรือเราเรียกกันว่าเบสสบู่กลีเซอรีน จริงๆเราควรจะเรียกว่าเป็นเบสสบู่หลอมเทนะคะ หมายความว่าเป็นสบู่ที่เราสามารถนำมาขึ้นรูปร่างใหม่ได้นะคะ อันนี้เหมือนการทำสบู่ธรรมชาติ เพียงแต่เราเพิ่มเติมเทคนิค การทำสบู่ธรรมชาติแบบนี้นะคะ ให้ใสขึ้น แล้วสามารถนำมาขึ้นรูปร่างต่างๆได้ ครูมีสอนไว้ในเล่มนี้ บางครั้งเราอาจจะได้ยินคอนเทนต์ที่ว่าการทำสบู่โดยไม่ใช้ด่างหรือโซดาไฟ ซึ่งอาจจะเป็นการเข้าใจผิด เพราะว่าสบู่นี้เกิดจากโซดาไฟเรียบร้อยแล้ว ทำเป็นก้อนสบู่เรียบร้อยแล้ว และเราใส่ตัวทำละลายที่สามารถนำสบู่นี้ไปหลอมขึ้นรูปใหม่ได้ แต่ผ่านการเกิดสบู่ขึ้นมาก่อน สบู่อีกประเภทหนึ่งนะคะ ที่ครูกำลังเปิดคอร์สอยู่ตอนนี้ เราเรียกว่าสบู่อะมิโน อะมิโนเนี่ยเป็นส่วนประกอบของโปรตีน คือในโปรตีนเราจะมีกรดอะมิโนอยู่มากมาย เราจะมีกรดตัวหนึ่งที่นำมาทำสบู่ขึ้นรูปเป็นก้อนนะคะ ในหลักสูตรของครู ครูจะใช้ cocoyl glutamic acid หรือ lauryl glutamic acid เห็นไหมคะ ถ้าเป็นลูกสบู่ก้อนนะคะ เขาจะคล้ายสบู่กลีเซอรีนมาก แต่ว่าสามารถทำได้ใสกว่า เขาจะต่างจากกลีเซอรีนหน่อยได้ที่ว่าเอาทิ้งไว้ในอุณหภูมิธรรมดานะไม่เกิดเหงื่อ ค่อนข้างจะมัวด้วยซ้ำ เราต้องล้างหรือว่าฉีดแอลกอฮอล์พ่นเขาถึงจะใสขึ้น และเรายังสามารถขึ้นเป็นรูปร่างต่างๆ ก็จะเป็นสีที่ใสๆนะคะ สบู่แอมิโนนี้จะมีฤทธิ์เป็นกรด การที่มีฤทธิ์เป็นกรดเนี่ย ค่าทำความสะอาดเขาเนี่ยคะ ไม่มากเท่าสบู่ที่มีฤทธิ์เป็นด่าง แต่ว่าด้วยความที่เขามี พี เอช ใกล้เคียงผิวหนังคนเราคือประมาณ ห้าจุดห้า ทำให้เวลาใช้นะคะ อ่อนโยน ผิวไม่แห้งหลังการใช้ และจะมีกรดอะมิโนบางตัวลงไปที่ชั้นผิว รายละเอียดนะคะ ลองไปดู YouTube ที่ครูคุยเรื่องกรดอะมิโน นะคะว่ามีอย่างไร อันนี้คือเราทำในรูปเป็นของเหลว จะเห็นว่าใสอีกเหมือนกัน ใสมากเลยใช่ไหมคะ ครูจะมีค่าสอนนะคะ สบู่อะมิโนทำง่าย ไม่อันตรายในการละลายด่าง เหมือนสบู่น้ำมันธรรมชาติ อันนี้จะเป็น amino acid ซึ่งเป็นโปรตีนชนิดหนึ่ง ขึ้นรูปได้ง่ายใช้ง่าย แล้วก็ครูจะมีขึ้นสูตรเป็นสบู่เหลว เป็นแชมพู เป็นโฟมต่างๆ สะดวกในการใช้งานและง่ายต่อการทำ ทีนี้เราเข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่า สบู่แบ่งออกเป็นอย่างไร ถ้าไม่อยากลองผิดลองถูกนะคะ แอดเข้ากลุ่มเรียนทำสบู่สไตล์สุพรรณวดี หรือเข้าไปที่เพจ โรงงานผลิตสบู่รับสร้างแบรนด์สบู่ by ครูสุ หรือทักเข้าไป ไลน์ แอดครูสุ เราจะมีทีมงานคอยอำนวยความสะดวกและตอบคำถามให้ ไม่ว่าจะอยากเรียนเป็น สบู่น้ำมัน แบบก้อน สบู่เหลว ซึ่งหนังสือยังไม่ออกนะคะ เบสสบู่ แล้วก็สบู่แอมิโน เนี่ยค่ะ ครูมีคลาสรองรับนะคะ ลองทักถามกันเข้ามา พบกันใหม่ episode หน้า สวัสดีค่ะ